สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
มาแล้วนะครับกับระบบเกรียนทะลุมิติตอนที่ สิบเก้า ถึงตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปอ่านได้ที่เว็บเว็บนี้เลยนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าเนาะไปกันเลย Let's go ตอนที่ สิบเก้า ถึงจะฆ่าคนในลัทธิเดียวกัน แต่ก็ต้องมีเวลาจ่ายค่าปรับตั้งสามเดือน สุดยอด แต่ปัญหาคือ ข้าไม่มีหินวิญญาณเยอะขนาดนั้น บุคคลที่ใช้เวลากว่า สิบแปด ปี ในการตามหาหินวิญญาณระดับต่ำสามร้อยก้อน ไม่เห็นจะมีประโยชน์เลยสักนิด ข้าอุตส่าห์คาดหวัง มิน่าล่ะเผยหงถึงได้ทำหน้าแบบนั้น เฮ้ย ใครอยู่ข้างใน ฮะ มีคนมาแล้ว คนที่จะมาอยู่บ้านเดียวกับเราเหรอ โจยี่ หลี่กวางซื่อ เหมียวเซิ่งอาน ฮะ เจ้าคือ สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเผยหลิง ระดับเหรียญซี่ขั้นซีเป็นศิษย์ใหม่ครับ เผยหลิง ไม่เคยได้ยินเลย ตอนนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาเปิดรับศิษย์ใหม่ แสดงว่าเขาต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ ระวังตัวหน่อยก็ดี ข้านั้นชื่อหลี่กวงซื่อ เหรียญซี่ขั้นซีสองคนนี้ ซื่อโจยี่และเหมียวเซิ่งอาน เหรียญซี่ขั้นสี่และขั้นห้า จากนี้ไปเจ้าจะเป็นศิษย์น้องของพวกเราแล้วกันนะ ขอบคุณครับศิษย์พี่ ลัทธินี้มีคนดีอยู่เหมือนกันสินะเนี่ย ไม่ต้องขอบคุณหรอก ว่าแต่เจ้าเข้าลัทธิมาได้ยังไงเหรอ ข้านั้นได้รู้จักกับเจิ้งสิงสารโดยบังเอิญที่เมืองหลู่สวน เขานั้นเป็นคนส่งข้ามาเข้ามาในลัทธิ เฮ้อ ไอ้ขยะนั่นน่ะเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะว่ามันสนิทกับเซียลี่ เจ้าคิดว่ามันจะมีวันนี้หรือไง มีแต่คนเกลียดเจิ้งสิงซานเหรอเนี่ย ขอโทษด้วยนะศิษย์น้อง เซิ่งอานนั้นไม่ถูกกับศิษย์พี่เจิ้งมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว อ๋อ ความจริงแล้วปู่ทวดของข้านั้นเป็นเพื่อนสนิทกับผู้อาวุโสลัทธินี้ด้วยล่ะ ฮะ มีเส้นกันหมดเลยนี่หว่า ชิบหายแล้ว ดูเหมือนว่าพวกพี่ๆนั้นจะไม่ธรรมดากันสักคน ข้ารู้สึกตัวเองต่ำต้อยจัง ศิษย์น้อง อย่าพูดแบบนั้นสิ การที่ศิษย์พี่เจิ้งนั้นถูกใจเจ้า ต้องมีเหตุผลอยู่แล้วละ เจ้าสนิทกับเซียนลี่หรือเปล่า เขากำลังหลอกถามเรื่องเรากับเซียนลี่ ถ้าเซียนลี่รู้ว่าเราแอบอ้างนางต้องโมโหแน่ๆ ฮ่าฮ่า ศิษย์พี่โจเข้าใจผิดแล้วครับ ข้าไม่มีฐานะอะไรก็แค่โชคดีที่ได้ศิษย์พี่เจิ้งสิงซานนั้น คอยช่วยเหลือเท่านั้นแหละครับ หือ ศิษย์น้อง ดาบเล่มนั้นดูคุ้นๆนะ เออ นี่เป็นแค่ดาบธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละครับ ไม่ใช่ นั่นมันดาบเหยียนเซิง เจิ้งสิงซานนั้นกลายเป็นยอดฝีมือได้ ก็เพราะดาบเล่มนี้นี่แหละ ศิษย์น้องเผย บอกราคามาเลย ข้าขอซื้อ ขอโทษนะครับ ศิษย์พี่โจ ศิษย์พี่เจิ้งให้ข้ามา ข้าขายไม่ได้หรอก เจิ้งสิงซาน ห่วงดาบเล่มนี้จะตาย ถ้าเขารู้ว่าเราขายไปแล้วก็ ต้องมาเด็ดหัวเราแน่ๆ เฮ้อ ถ้าเส้นนั้น ก็อย่าหาว่าข้าเสียมารยาทเลย หือ ยังลุกขึ้นมาได้เหรอ อย่างนี้นี่เอง กระดูกระดับสูงนี่นะ กระดูกระดับสูงมิน่าล่ะ สิงซานนั้นถึงพามันมา ไม่เลวนี่นะ แต่ข้านั้นมีพลังขั้นห้า สู้มันได้อยู่แล้ว ที่นี่ซึ่งเป็นบ้านที่ดีจริงๆ พวกเขายอมที่จะจ่ายค่าปรับเพื่อสิ่งดาบเล่มนี้ไปจากเรา บ้าบอสมาร์ท ศิษย์พี่เจิ้งนั้นเป็นคนสนิทของเซียนลี่นะ พวกพี่กล้าทำร้ายข้าเหรอ เฮ้อฮ่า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 ถึงแม้ว่าจะเป็นเจิ้งสิงสาร ก็ต่ำต้อยในสายตาของพวกเราอยู่ดี คนที่ไร้อำนาจอย่างเจ้า ใครจะมาสนใจล่ะ เอาดาบนั่นมามอบให้กับพวกเราซะดีๆ แล้วเรานั้นจะไว้ชีวิตเจ้าไป จะสิงไปได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของพวกเจ้าแล้วล่ะ ตอนที่ยี่สิบ อ่อนหัดสิ้นดี ย่า เฮ้ยเฮ้ย นี่พวกมันคิดจะฆ่าเราจริงๆเหรอ อย่า โธ่เว้ย เป็นไงเป็นกันละวะ อย่า มันใช้มีดไม่เป็น ไปซิงมีดมา โถเว้ย ไปให้พ้น เฮ้อ ทำไมโดนวิญญาณของข้าไปแล้ว ยังขยับได้อีกล่ะ จิตวิญญาณของเขาแข็งแรงแค่ไหนกันนะ นี่เจ้าคิดว่าข้าอ่อนหัดหรือไง เอาคืนไป เออ น้อย อย่าได้ใจไปหน่อยเลย ข้านั้นมีพลังขั้นห้าแล้วนะ อย่า เออ ดาบเหยียนเซิงเป็นของข้า แกกล้าดียังไงมาแตะต้องเออ อย่า ลงมือ ไปให้พ้น สมกับเป็นขั้นห้า แค่พลังซี่ก็สามารถทำให้เราบาดเจ็บขั้นนี้ได้แล้ว ทั้งๆที่โดนการโจมตีของเราไปเต็มๆ แต่ทำไมมันถึงยังไม่ตาย แต่ตอนนี้เราไม่มีพลังวิญญาณเหลือแล้ว คงต้องฆ่ามันวันหลัง เผยหลิง เรื่องในวันนี้ไม่จบแค่นี้หรอก ข้าจะฆ่าพวกเจ้าทั้งสามคนซะเลย ฮะ หรือว่าเราจะต้องมาตายที่นี่จริงๆ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ลาก่อนครับ ฮะ หนีไปแล้ว อะไรกันเนี่ย ในเวลาต่อมา โชคดีที่ไม่ได้ตามมา เฮ้ เกือบจะลืมไปแล้วสิ ถ้าฆ่าคนที่นั่นจะถูกปรับหินวิญญาณ ลูกศิษย์คนใดที่สังหารศิษย์ภายในลัทธิเดียวกัน จะถูกปรับหินวิญญาณหนึ่งหมื่นสินขึ้นไป สามคนรวมกันก็สามหมื่นข้าไม่มีจ่ายหรอก รีบไปเรียนวิชามีดกับเซียนลี่ดีกว่า ถ้าหากว่าเราสามารถป้องกันตัวได้ บางที พวกเขาอาจจะไม่กล้ามาหาเรื่องเราอีก วิชาดาบโลหิตฝึกฝนเลย ตรวจพบบาดแผลของท่าน หากฝึกฝนต่อจะทำให้ร่างกายนั้นได้รับความเสียหายอย่างมาก เฮ้อ และรู้สึกไม่ดีเลย ตอนที่ยี่สิบเอ็ดตรวจพบเม็ดยานะที่นี่มันลัทธิทรงหมิงนะ อย่าพาข้าไปตายเด็ดขาดล่ะ เฮ้ที่แท้ก็ยาของข้านี่เอง ยาวิเศษที่ขโมยมาจากเซียนลี่ กำลังทานยาวิเศษ ระบบจะฝึกฝนให้กับท่าน ฮะรอยแผลสมานหมดเลย สมกับเป็นยาวิเศษ ตึง ตรวจพบว่าท่านขาดเลือดในการฝึกฝน เฮ้อ ระบบจะมอบผู้ฝึกฝนระดับเหรียญซี่สามคนให้กับท่าน อีก อีกแล้วเหรอ ผู้ฝึกฝนระดับเหรียญซี่สามคนเหรอ หรือว่า เฮ้ย ไม่นะ หยุดนะ ข้าไม่อยากไป สี มันหนีไปจนได้ ถ้าข้าได้ใช้วิสาที่ศิษย์พี่สอนข้าละก็ เผยหลิงไม่มีทางรอดหรอก มันต่ำต้อยเส้นนี้แต่กลับมีฝีมือ ต้องมีความลับอะไรอยู่แน่ๆ เราจะปล่อยมันไปแบบนี้ไม่ได้ ไม่ต้องห่วงนะ เสิงอาน พรุ่งนี้ข้าจะสั่งให้คนออกไป ตามจับตัวมันกลับมา ไม่ต้องรอถึงพรุ่งนี้หรอก พระเอกมาแล้ว ไอ้ระบบบ้าเอ๋ย เมื่อไหร่จะเลิกพาข้ามาตายฟรีเสียที ฮะ เผยหลิงงั้นเหรอ นี่เจ้ากล้ากลับมา นี่แน่เปิดก่อนได้เปรียบ ระบบมันว่าไว้ ฮะ ซื่อกวง ไม่ ฮะ ภาพที่คุ้นเคยนี่ มันกำลังดูดกลืนพลังของซื่อกวงต่อหน้าพวกเรา ไอ้เวรเอ๋ย สารเลว ไปตายซะ ตึง ถูกโจมตีการฝึกฝนจบลง ขอบคุณท่านที่ใช้บริการระบบอัจฉริยะขอให้โชคดี หา โปรดให้คะแนนความพึงพอใจ ให้คะแนนหาอะไรล่ะ ไหนบอกว่าสามคน นี่มันคนเดียวเอง ร่างกายของข้ากลับมาแล้ว พวกเจ้ามาลนหาที่ตายเอง อือตายหา ไอ้เวนเอ๋ยอย่า ป้องกันได้งั้นเหรอ ดาบเล่มนี้ไม่ธรรมดาจริงๆด้วย ไอ้สารเลวบังอาจฆ่าเพื่อนของข้า ข้าไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ วิชาของมันแข็งแกร่งมาก จะยอมให้ไซไม่ได้ ฮะ สาเกินไป ไปตายซะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับระบบเกรียนทะลุมิตินะครับ ตอนที่ สิบเก้า ถึงตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับหรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองนะครับ ก็สามารถไปอ่านได้ที่เว็บเว็บนี้เลยนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องกลับขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ